สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องอันดากับพายนพเก้านะคะ วันนี้ อันนี้คือพี่เบนซ์นะคะ วันนี้เพื่อนๆก็จะออกไปทำงาน ก็จะเหลือพี่เบนซ์เชือกเดียวนะคะ พี่เบนซ์สวัสดีครับ หน่อยเร็วครับผมเสียงดีมาก ครับผมเดี๋ยวพี่เบนซ์ครับผม พี่เบนซ์ครับผมก่อนเร็ว เดี๋ยวให้ย่ากินเร็ว
ครับผมก่อน ครับผม ผม ผม
อันนี้คือเสียงขู่กินนะคะ
อันนี้แม่ควานก็เข้าได้พ่อควานไม่อยู่นะคะ พ่อควานไปทำยะ
นี้พ่อควานไปทำงานนะคะ
แม่ควานก็จะอยู่ดูแล
แม่ควานอยู่บ้านก็โยนหญ้าเอาน้ำ
ให้พี่เบนได้
ให้พี่เบนซ์กินนะคะ
เสียงดีมากเลยนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของแม่ควานอยู่แล้ว พ่อควานมีแค่หน้าที่ขี่เฉยๆค่ะ
ขี่ช้างได้เฉยๆเนาะแม่ควานก็จะเก็บมูลเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ พี่เบนซ์ของเราก็กินหญ้าอร่อยเลย
เป็นช้างที่มีมารยาทมากนะคะ ก็จะเคี้ยวแบบเคี้ยวช้ามากเลยนะคะ
พี่เบนซ์เนี่ยอายุกี่ปีแล้วแม่ควาน
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองถ้าไม่มีหญ้านี้เขาจะทำยังไงคะ
เขาก็จะโยนดินใส่หลังคาบ้านเลยค่ะ
ดูสภาพหลังคาบ้านก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะจะพังลงแล้วค่ะ
อันนี้คือสภาพที่พี่เบนซ์
โยน
โยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบว่าเมื่อหิวหญ้าก็จะโยนดิน แต่ถ้าพ่อควานอยู่ก็ไม่โยนนะคะ แต่ถ้าแม่ควานอยู่นี้ก็คือเห็นแม่ควานไม่ได้คือโยนเลยค่ะ
สุดยอดเลย ถ้าไม่มีหญ้า
นี่คือวิธีขู่ขอหญ้ากินของพี่เบนซ์นะคะ
ดูพี่เบนซ์เสร็จแล้วเดี๋ยว อีกสักพักเราจะพาไปดู พี่แหลมสิงห์ตกมันนะคะ ดูพี่เบนซ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะพาไปดูพี่แอบดูพี่แหลมสิงห์ตกมันนะคะ ดูพี่เบนซ์ความสวยงามของพี่เบนซ์ก่อนนะคะ พี่เบนซ์ของเรา
เป็นช้างที่เคี้ยวช้ามากเลยนะคะ
เบิดมากกวยเถ่า หือ อ้วนด้วยจับคือไหนปลมนะไอ้จับ
<laughs> จ่าดันเลย
อ้วน จ่าเดินแล้วปลม อ้วนตุ้ยนุ้ย
ตอนนี้พี่เบนก็ยัง ตกมันเพิ่งหายได้ประมาณ สาม สี่ เดือนมาแล้ว ของพี่เบนจะตกช่วงมีนาเมษานะคะ
เมษา เม โอ้โหดูกินนานมากเลย
เราจะมาดูนะคะว่าสับปะรดต้นเดียวนี้พี่เบ้นใช้เวลากินกี่นาทีนะคะ
เคี้ยวหนัก
ถ้ามีบุฟเฟ่ อาหารหรือกล้วยหรืออะไรพี่เบ้นก็จะกินไม่ทันเพื่อนนะคะ
ไม่ทันเขาแน่
เพราะเพื่อนแย่งกินหมด
โอ้ดูเคี้ยวอ่ะหยับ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  กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ลมก็แรงด้วยนะคะวันนี้ลมแรงมากอากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วนะคะ พี่เบนก็จะผิวแตกแห้งเพราะว่า ลมแรงไม่ได้ทาโลชั่น ไม่ได้ทาน้ำมัน โอ้โหจับกินนานมากเลย
อันนี้เขาเรียกแบบมีมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ไม่รีบค่ะ กินไปเรื่อยๆ
เรื่อยเกินเอื่อยเกิน เดี๋ยววันหลังเรามาดูความสามารถของพี่เบนซ์กันนะคะ ว่าพี่เบนซ์จะมีคว ความสามารถอะไรบ้าง ต้องรอพ่อควานมา จากทำงานนะคะ คือขนมันหลายแท้
มันบ่ได้ถูต้นไม้เดะ
ขนหัวมันไหม
เออ มันจั่งซี้เองของอาเบน
เออหางหางยาวเนาะ จับหางคือไอ้สามสองไอ
อืม เส้นใหญ่นั่นน่ะ
ต้นหนึ่งนี้ก็พี่เบนก็จะเคี้ยวเอื้องนะคะ เคี้ยวเอื้องมาก ถ้าหมด ต้น สับปะรดนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง พี่เบนก็จะโยน ขออีก ขอสับปะรดอีกนะคะ ต้นหนึ่งนี่โอ้โหใช้เวลาเป็น ครึ่งชั่วโมงได้
อันนี้เคี้ยวสับปะรดเสร็จเดี๋ยวสักพักแล้วก็จะให้ เอาน้ำให้พี่เบนซ์กินนะคะ วันนี้มีลมแต่ว่าก็แดดออกอากาศก็ร้อน แต่ก็ไม่ถือว่ากับร้อนมากเท่าไหร่นะคะ วันนี้พ่อควานไม่อยู่ พ่อควานไปทำงาน ขี่ช้าง แม่คำแสนนะคะวันนี้ เหมือนง่วงนอนเลยเนาะพี่เบนซ์
โอเค เดี๋ยวไป
สับปะรดต้นเดียว สี่ห้านาทีแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ
นี่แหละคุ้มคุ้ม โอ้โห เกิดอะไรตัวหนึ่ง
พี่เว้นมีผมด้วยนะคะ ผมข้างหน้า
เป็นช้างแมมมอสเลยเนาะ
ปกติก็จะยาวกว่านี้นะคะ
คนขี้ขลาด
คนขี้เกียจนะคะ
คนขี้ขลาดที่สงสาร
ขี้เกียจเหมือนพี่ควาน พี่ควานไปทำงานค่ะ วันนี้ขี่ช้างของแม่ พังคำแสน พี่เบนซ์เป็นเพื่อนบ้านกับ คำแสน นพเก้าแล้วก็น้องอันดานะคะ
อยู่ใกล้กันเนาะ
เคี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เคี้ยวนานด้วย กินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบ ถ้าสุดว่ากินชาบูพี่เบนซ์นี่ไม่ต้องไปเลยนะคะ
พี่เบนไม่ต้อง
ไม่คุ้มกับราคาค่ะ
ชาบูกับให้เขาตัวเนาะ โอ้ไปแล้วง่ายเอ้ยนี่ มันไม่แขวเยอะจ้ะ
มี
ฮะ
มี
น้องโอ๊ตตื่นยัง น้องตาล น้องโอ๊ตตื่นยัง ไปไกวน้องไปละ
สำหรับวันนี้เรา ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่เบนซ์ลงน้ำอีกว่า เมื่อพี่เบนซ์ได้เจอน้ำพี่เบนซ์จะรู้สึกสดชื่นไหม
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้อง พังอันดากับพลายนพเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ